สวัสดีครับมาพบกับ Fresh Novelist นะครับมือใหม่หัดเขียนนิยายในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเขียนนิยายสายมูนะครับหมายความว่าเรามีสายมูเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในนิยายของเรานะครับ ในเรื่องของการเขียนนิยายสายมูเนี่ยมันมีสายมูแบบไหนบ้างนะครับมาดูกันอย่างแรกคือเป็นแบบสาย dark นะฮะสาย dark ก็คือแบบสายมูแบบ พวกอะไรนะ พวกขมังเวทนะฮะพวกอ่าคุณไสยอะไรต่างๆเนี่ยคือสาย dark ก็คือแบบสายมูที่อ่ามันมันแบบ ลักษณะที่มันเป็นในทางลบนะครับที่มันมีผลนะ threaten นะหมายถึงว่าผลแบบคุกคามนะครับคุกคามความปลอดภัยนะคุกคามความสุขนะครับคุกคามคนอื่นเนี่ยนะครับสาย dark อันนี้สายมูอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็เป็นลักษณะของหนังผีนะฮะ ก็เราคงพอนึกออกนะครับว่า เช่นแบบเฮ้ยไปปลุกผีขึ้นมาอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้คือเวลาหนังผีเราจะเห็นนะครับสายมูอยู่นะครับเพราะว่าอ่าเป็นเรื่องหมอผีเมื่ออะไรต่างๆนะครับที่ที่เกี่ยวข้องกับตรงนั้นนะฮะอาจจะไม่ใช่หมอผีแต่ก็คือมันก็จะมีสายมูในเกี่ยวข้องกับเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรต่างๆที่มัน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 เกี่ยวข้องแล้วไปทำนองที่มันจะเป็นหนังผีนะครับอันนี้ลักษณะสายมูกลุ่มนี้นะฮะ อีกกลุ่มที่สองนะครับก็เป็นแบบเหมือนลักษณะที่ค่อนข้างจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าสามารถที่จะมีได้ทุกๆประเภทนะครับก็คือลักษณะของความลึกลับนะครับแล้วก็ปาฏิหาริย์ อย่างเช่นเวลาเราเราอ่าสมมุติว่าไอ้คนเนี้ยแบบคู่รักเราแบบ ประสบอุบัติเหตุอะแล้ว หมอรักษาไม่ได้อะนะครับหมอรักษาไม่ได้นะครับแล้วทำไงดีอะ วิทยาศาสตร์ทำไม่ได้นะครับมันก็ต้องพึ่งสายมูนะครับเรื่องของความปาฏิหาริย์เรื่องต่างๆแล้วก็ เฮ้ยสามารถที่จะ รักษาได้นะครับแก้ไขได้อะไรต่างๆก็จะมีพล็อตอะไรที่มันเกี่ยวข้องนะครับในในในส่วนที่แบบ มันมันมันแบบไม่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่ค่อย make sense มันก็ไม่เชิง make sense นะฮะเขาเรียกว่าคือถ้าเกิดคนที่มุมมองทางวิทยาศาสตร์นะครับ คนที่ต้องการเหตุผลในการอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็ เขาจะไม่อาจจะอาจจะรู้สึกแบบอะไรวะแต่คือถ้าเกิดเราใช้คำว่าปาฏิหาริย์นะก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับเฮ้ยโอกาสแบบโอกาสรอดแบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยคือแบบจริงๆแล้วคือแบบ แค่แค่ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือแบบก็แทบจะไม่รอดแล้วนะฮะหรือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่แบบจะรอดแล้วเนี่ย แต่คือมันรอดนะฮะกลับรอดนะครับโดยลักษณะนี้เขาเรียกปาฏิหาริย์นะฮะก็เป็นลักษณะของสายมูที่ทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้หรือว่าสายมูที่มันแบบ มันมีความลึกลับ ที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้คือคำว่าลึกลับเนี่ยหมายความว่ามันหาคำตอบได้ยากนะครับ แล้วก็ลักษณะของสายมูก็คือ บางทีเนี่ยมันมันไม่สามารถที่จะเอาแบบ เอาอะไรมาพิสูจน์ได้เหมือนโอ้ยทำแบบทฤษฎีการวิจัยอะไรนั้นถ้าอย่างนั้นมันไม่ใช่สายมูนะฮะฉะนั้นสายมูต้องลึกลับนะครับแล้วก็มีปาฏิหาริย์อันนี้ก็คือเป็นอ่า fact เอ่อเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่า เป็นประเภทนะครับที่เราสามารถที่จะ ใส่แทรกเข้าไปนะครับในนิยายได้ทุกประเภทนะฮะ อย่างที่สามก็คือลักษณะแฟนตาซีคือมูมากครับเป็น magic แบบ แฟนตาซีไปเลยนะครับคือมันมันก็กลายเป็นแบบเป็นโลกแฟนตาซีไปเลยนะฮะ ด้วยความที่มันแบบ มันเป็นสายมูอ่ะเขาถามว่าในลักษณะของโลกปัจจุบันมันเป็นแฟนตาซีได้ไหมก็ก็เป็นได้นะครับเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะฮะก็นั้นก็คือสายมูเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่า setting ของเขาแตกต่างจากเรานะฮะไม่ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราสายมูนี่มันต้องแบบเฮ้ยมันเป็นแฟนตาซีไม่ได้มันต้องมาแบบ dark มันต้องมาแบบอะไรประมาณนี้นะฮะไม่ไม่เกี่ยวข้องนะครับก็คือมันเป็นแฟนตาซีได้นะครับลักษณะที่แฟนตาซีที่มันแบบเหมือนมีอ่า setting ที่เป็นแบบเหมือน อ่าฉากปัจจุบันหรือเป็นโลกปัจจุบันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่ามันจะแบบ เป็นยุคเก่าหน่อยอะไรต่างๆก็ก็แล้วแต่นะครับอย่างนี้ก็เรียกแฟนตาซีหมดนะครับ เอามาดูต่อไปนะฮะเป็นเรื่องขององค์ประกอบสำคัญนะครับของ การเขียนนิยายสายมูนะครับอย่างแรกก็คือการเลือก setting นะฮะเลือก setting สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันมีความจำเป็นเช่นเฮ้ยคือถ้าเกิดคุณจะเขียนหนังผีนะครับ เขียนหนังผี สาย dark อะไรต่างๆเนี่ยแล้ว คุณทำให้ใครอ่านนะครับคนไทยอ่านใช่ไหมคนไทยอ่านเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไปแบบ ไปแบบผีฝรั่งไปอะไรต่างๆเนี่ย เออไม่ work ครับหมายว่าผีฝรั่งแต่อยู่ในไทยเนี่ยไม่ work ไม่ work โดยประการทั้งปวงนะครับด้วยความที่ setting เนี่ย เราเป็นประเทศไทย แต่นั้นไอ้ไอ้ตำนานนะครับคือคือความคุ้นเคยคือ culture นะครับเป็นวัฒนธรรมหรืออะไรต่างๆที่แบบ ที่เรารู้สึกว่ามันมันมีจริงอ่ะมันมีความลึกลับจริงในเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย มันต้องเป็นแบบของไทยนะฮะคุณจะไปแบบเฮ้ยผีฝรั่งอะไรต่างๆคือไม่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  make sense หมายความว่าไม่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 ปังอ่ะ นะครับเพราะว่าคือคนมันจะรู้สึกแบบ มันมันเป็น cross culture ทางทางสายมูนะฮะมันแบบมันเข้ากันไม่ได้มันเข้ากันไม่ได้ นะคือถ้าเกิดคุณมาแบบเฮ้ยมาปรุงยาแบบแฮร์รี่พอตเตอร์แบบคือ ตำนานอย่างนี้เอามาใส่ในเมืองไทยทำได้ป่ะไม่ได้นะครับคือตำนานนี้มันต้องแบบไปทางยุโรปนะฮะเพราะว่าเหมือนพื้นฐานรากฐานนะครับ ที่ทางประวัติศาสตร์อะไรต่างๆทาง culture อะไรต่างๆเนี่ยความเป็นอยู่อะไรต่างๆคือมันแตกต่างกันหมดเลยนะครับอย่างแรกคือต้องเลือก setting นะครับ คุณจะเอา setting ไหน นะครับไทย เทศบอกมาชัดเจนนะครับหลังจากนั้นเป็นยังไง คือเราก็ต้องไปเลือกตำนานไปดูว่ามันมีตำนานอะไรนะฮะที่มันมันเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นแบบเฮ้ย คุณ เขียนจะเขียนหนังผีนะฮะ มันก็ดูเฮ้ยมีผีปอบผีกระสือ กระหังอะไรต่างๆ มันมันมันแต่ เปรตอะไรต่างๆ คือแต่แต่ละประเภทเขาก็มี characteristic ของเขานะฮะ แล้วเราแบบ เหมือนเราจะไปเขียน ให้มันแบบเหมือน con contrast หรือว่าไปแตกต่างจาก จากสิ่งที่เขาเป็นน่ะ ไม่ได้นะครับ ผมเคยไม่เคยเขียน <laughs> เขียนอยู่นะฮะเรื่องสั้นแบบ นะไปลงอะไรนะ ไอ้อะไรนะ หลอนไดอารี่นะฮะคือแบบ ก็ <laughs> เขียนยากนะครับ เพราะส่วนใหญ่ก็จะไม่ผ่าน เพราะว่า มันเหมือนเราไม่ได้เขียนทางนี้มานะฮะ ก็เราไม่ได้ค่อยสนใจอันนี้ไม่ไม่ได้ชอบไม่ได้ไปดูอะไรต่างๆคือแต่ละประเภทก็มี characteristic นะฮะเขามาชวนก็ลองไป อ่าเราเขียนให้เขาส่งไปนะฮะ ก็ถ้าเกิดผ่านก็เงินดีอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ผ่านนะฮะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราแบบเราเราไม่ได้แบบ คิดว่าจะไปทางนี้แต่ก็คือลองเขียนดูนะครับ แต่คือในแต่ละประเภทนะครับ ผีแต่ละประเภทเนี่ยเขาก็มี characteristic นะมี character อะไรของเขา แล้วก็จะมีแบบเหมือน concept อะไรของเขา มันมี pattern อะไรของเขานะฮะ ซึ่งเราจะไป แยกแยะ pattern แบบเปลี่ยน pattern อะไรของเขาไม่ได้นะครับผมมันต้องมันมันต้องใช้เวลานะครับ ซึ่งผมผมแนวแบบเออแฟนตาซีนะไปทางนั้นแล้วรู้สึกแบบมันมันไม่ค่อยเข้ากันนะฮะผมก็เลยไม่ได้ส่งไปนะฮะ ก็มีมีที่ที่ออกมีที่ออกไปแล้วอยู่เหมือนกันนะฮะที่แบบทำเป็นสามมิติออกไปแล้วนะฮะ ฉะนั้นตำนานนะฮะพวกนี้มันมันจะมีความเข้ากัน อย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเขาตำนานทางยุโรปเขาเป็นแบบ เป็น witch นะครับเป็นเป็นพวก witch นะเป็นพวกพ่อมดแม่มด ซึ่งมันจะมีอะไรปรุงยา มีดวงแก้ว มีขี่ไม้กวาดอะไรต่างๆคือเขามี เขามี concept ของเขาอยู่แล้วนะครับเขามีภาพในใจอยู่แล้ว คือตำนานเหล่านี้มันจะมีแบบเป็นเรื่องเล่านะครับ แล้วก็คนในท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ย กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือคือเขาคือเขาเรียนรู้พวกเนี้ย คือเขารู้อยู่นะครับ มันเป็นความลึกลับอะไรต่างๆ เนี่ย เออ คือด้วยความมันเป็นสิ่งที่ลึกลับ มันน่าสนใจนะฮะมันน่าค้นหา นะครับ มันก็เลยทำให้ อ่ามันสายสายมูพวกเนี้ย มันก็เลยดังขึ้นมา อย่างแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยเฮ้ย มันมันน่าศึกษานะ มันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนคนที่เขาอยากรู้อ่ะ อยากจะแบบเฮ้ยไอ้มุมแบบเหมือนนะว่าไอ้ perspective หรือว่าใน field เนี้ยคือเขาไม่รู้อ่ะ แล้วคนมันมีความอยากรู้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาเขาคาดเดาอะไรไม่ได้ ก็อยากจะอ่านอันนี้มันก็เลยทำให้เขาดังขึ้นมา ฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับว่า setting คืออะไรอย่างแรกเลย แล้วก็ตำนานที่เกี่ยว setting นั้นยุโรปก็ยุโรป นะครับแอฟริกาแอฟริกานะครับเขาก็มีตำนานอะไรของเขานะครับ แล้วก็ไทยก็ไทยนะฮะอันนี้มันต้องดูกันว่าเออ setting มันแบบมันเป็นยังไงนะฮะเอาให้เหมาะ setting นะครับ อ่ะ อย่างที่สามนะครับ มันก็จะมีตำนานที่สมบูรณ์กับตำนานที่ไม่ชัดเจนนะครับ ตำนานที่สมบูรณ์ก็คือว่า มันมันสมบูรณ์ไปแล้ว มันมันมี character อะไรของเขาเช่นแบบแบบ กระหังเนี่ยคือมันสมบูรณ์อยู่แล้ว มันเป็นกระด้งอ่ะ มันก็จะบินได้อะไรต่างๆนะฮะ อันนี้คือตำนานที่สมบูรณ์ ตำนานที่ไม่ชัดเจนคือตำนานที่มันไม่สมบูรณ์นั่นแหละ นะครับ ก็คือมันเหมือนแบบเป็นชิ้นเป็นอัน มันเป็นความลึกลับ เรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่คือ มันไม่ได้ชัดเจน มันไม่ได้มาเป็นตัวตนนะครับ มันไม่ได้มีภาพในใจว่า ไอ้เรื่องไอ้ลักษณะตำนานตรงเนี้ยไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องเนี้ยมันเป็นยังไงนะฮะ มันเหมือนกับมันไม่มีไม่มีตัว character ชัดเจน ว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ทีเนี้ย มันเป็นชิ้นมันมันเป็นชิ้นอ่ะ มันยังไม่รวมกันเป็นก้อนอ่ะ มันยังไม่รวมกันแบบเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ทีนี้อ่าไอ้นี่นุชไอ้ไอ้นั่นไอ้เรื่องนั้นนิดนึงเรื่องนี้นิดหน่อยนึง นะครับ เราเอามารวมกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นตำนานสมบูรณ์นะฮะ คือเราสร้างตำนานขึ้นมาใหม่นะครับ คือในลักษณะของตำนานที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย สิ่งที่เราทำก็คือเราแค่ผูกเรื่องราว นะครับ เช่นเรื่องเปรตเนี่ย เออ มันทำยังไง อ๋อ มันทำทำบาปทำอะไรไม่ดี สุดท้ายกลายเป็นเปรตใช่ไหม อันนี้คือ concept ของของของเปรตนะฮะ character ของเปรตก็คือมันก็จะมีของเขาลักษณะนี้นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำกับตำนานสมบูรณ์คือผูกเรื่องราว นะครับ ผูกเรื่องราวกับ กับสิ่งที่เรา เขียนนะครับ กับกับสิ่งที่เรามีนะฮะ ให้มันเป็นให้มันเป็นเรื่องเป็นราว อันนี้คือคือผูกเรื่องราวกับตำนานที่สมบูรณ์แล้ว แต่ตำนานที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะเป็นชิ้นๆเนี่ย เราก็เอามาผสมผสานนะครับ เป็นตำนานใหม่ อย่างเช่นบางทีแบบเฮ้ย เออ แบบเขาโบราณว่าเขาห้ามอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งแบบโอ๊ยไม่จริงหรอกอ่ะอะไรประมาณเนี้ย คือไอ้นั่นไอ้เรื่องนี้นิดนึงไอ้นั่นไอ้โน่นนิดนึงไอ้นี่นิดนึงนะครับ เราก็มาแบบมารวมกันมาผูกมาผูก เอาแบบไอ้เรื่องแบบ ความเชื่ออะไร บางอย่างเนี่ยนะครับ เอามาพาผูกเรื่องผสมกันมาจนกลายเป็นตำนาน ตำนานใหม่นะฮะซึ่งแบบมีพื้นฐานจากเรื่องเล่าตำนานเดิม ทีเนี้ย มันก็จะได้เป็นตำนานใหม่ขึ้นมา เป็นเรื่องราวใหม่ขึ้นมา อย่างเช่นแบบเป็นผีประเภทใหม่นะครับ เป็นต้นหรือว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องราวอะไรใหม่ๆนะฮะที่ที่ที่มันนั่นได้นะครับ อย่างเช่น อ่าอย่างเช่นว่าของนารูโตะนะฮะนารูโตะเขาก็จะมี เป็นแฟนตาซีใช่ไหมแต่คือว่าเขาก็จะมีเรื่องของ ตำนานของเขาก็เป็นลักษณะของนินจานะครับเป็นนินจาแล้วก็ลักษณะพลังที่ใช้นะคือเป็นจักระใช่ไหมจักระเฮ้ยจักระมันมีจริงเว้ยเออมันมีการ เอ่ ทำเดินลมปราณอะไรได้จริงเนี่ย ทีนี้ก็เลยมาผสมผสมผสานกับนินจานะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่รู้หรอกนินจามันทำอะไรได้นะครับ จริงๆมันอาจจะเป็นแบบ จริงๆนินจามันอาจจะใช้ เวทมนต์เหมือนแบบวิทยาธรแบบเราก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่ารูปร่างของเขาอ่ะมันมันแตกต่างนะครับ มันมันคือถ้าถ้าพูดถึงแบบวิทยาธรแบบเหมือนแบบ แบบใช้ขมังเวทแบบ ประเทศเรานะฮะก็ มันอาจจะไอคนที่มันไม่ได้ออกรบอ่ะมันก็จะดูเหมือนกับ กับ เป็นพวก mage นะฮะเป็นพ่อมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ลักษณะของนินจาเนี่ยคือมันแบบเป็นเหมือน assassin นะครับเป็นแบบเหมือนนักฆ่าอะไรต่างๆเนี่ย ดังนั้นมันเหมือนกับว่า ไอ้เวทที่ใช้มันก็คนละแบบอะไรเงี้ย skill ที่ใช้มันคนละแบบนะครับหรือว่าเป็น บางระจันอะไรต่างๆนะครับสักยันต์แบบใช้ เขาเรียกว่าเนี่ยเป็นแบบ เป็นเป็นเป็นแบบขมังเวทแบบว่า ยืนยงคงกระพันอะไรเงี้ยนะฮะคงกระพันอะไรเนี่ยสักยันต์ไปหนังเหนียว นะครับฟันไม่เข้าอะไรเงี้ยนะฮะ ลักษณะเนี้ยมันก็อาจเป็นนักรบเป็นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่คือว่าในในในพื้นฐานนะครับ ในรากฐานของสายมูแล้วเนี่ยมันมาจากตัวเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่า output หมายถึงว่ามันตัว คล้ายๆแบบเหมือนคือมันเขียนโปรแกรมเหมือนกับว่า source code โปรแกรมมันอาจจะเหมือนกันเนี่ยแต่คือหน้าตาของโปรแกรมนะคือ user interface นะฮะ ไอ้ปุ่มไปไอ้หน้าตามันมันมันคนละแบบออกมาแบบคนละแบบกันไอ้นี่สีนั่นสีนี้อะไรต่างๆอันนั้นก็ลักษณะเดียวกันนะฮะเหมือนรากฐานของสายมูเนี่ยมันอันเดียวกันนะครับของนินจามันก็จะมาจากไอ้มีจักระมีอะไรต่างๆเขาก็จะไปลักษณะนั้นจนกลายเป็นแล้วเขาก็ต่อเติมนะครับคือเขาใช้ตำนานเดิม นะครับเขาใช้ตำนานเดิมคือมีมีเรื่องของจักระที่แบบเออมันใช้ได้แล้วก็คือนินจาที่เขามีอยู่ใน culture นะครับใน วัฒนธรรมของเขาอยู่แล้วเนี่ยเขาก็เลยเอามารวมกันผสมผสานกลายเป็นเป็นนารูโตะนะครับคือมีมีสิ่งสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมา มีขีดจำกัดทางสายเลือดมีนั่นนู่นนี่มีการอะไรนะมีการแบบ research วิจัยอะไรต่างๆนะครับนะทดลองทดลองอะไรต่างๆนะครับจนแบบมีสปีชีส์ใหม่อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ ที่ลักษณะเนี่ยนะฮะก็คือมีการผสมผสานนะครับจนเกิดเป็นตำนานใหม่ขึ้นมานะครับเออมันก็เป็นเรื่องเป็นราวน่าสนใจนะครับด้วยความที่ อ่ามันมี สิ่งเดิมๆตำนานเดิมมีความเชื่อเดิมนะครับที่ เหมือนเขาคุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันแบบ มัน digest นะครับมันมันย่อยเข้าไปได้คือมันรับได้ นะครับมันไม่รู้สึกต่อต้านนะครับเพราะว่ามันมีสิ่งที่เขาเดิมๆอยู่แล้วไง นะครับเหมือนแบบอาหารนะว่าคุณชอบกิน อ่าสมมุติบรอกโคลีนะฮะ คือ ปกติไปกินประเภทนี้แต่คือเขาเอาบรอกโคลีไปใส่ อย่างอื่นนะครับปรุงแบบอย่างอื่นซึ่งคุณไม่เคยกินแต่คือด้วยความที่มันมีบรอกโคลีอยู่ก็ลองกินเออก็โอเคนี่ว่าก็เลยก็ก็ก็ถือว่าเออเป็นอาหารที่ดีนะอะไรต่างๆในลักษณะนี้นะครับอันนี้ก็คือ สายมูนะครับสายมู นะก็ มันมีองค์ประกอบประมาณนี้นะครับมีมี type มีประเภทประมาณนี้นะครับ จบด้วยสายมูของแท้นะครับการเลือกเบอร์โทรศัพท์เลขมงคลนะครับอันนี้คือขายของแล้วนะฮะคือ คือ ประเด็นคือแบบผมมีความรู้บ้างนะครับในทางนี้นะฮะมีทางการเลือกเบอร์นะครับแล้วก็เลือกให้หลายคนนะครับก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดตังค์นะฮะเพียงแต่ว่าคือตอนที่ผมเลือกซื้อเบอร์ใหม่เนี่ยมันแบบ ไอ้เบอร์มงคลอะไรต่างๆเนี่ยคือมันมันเจ็บมาเยอะนะฮะแล้วก็กว่าจะแบบกว่าจะเป็นอ่ะ ก็คือ เสียเวลานะครับคือเสียเวลาไม่เท่าไหร่เสียตังค์นะเสียตังค์ไปหลายพันนะครับเปลี่ยนไปหลายเบอร์กว่ากว่าจะได้เบอร์ที่โอเคนะครับผมก็เลยทำผมก็เลยอัดคอร์สขึ้นมานะครับคอร์สแบบสั้นๆนะครับเอาง่ายๆเลยแบบว่า เฮ้ยจะจะเลือกยังไงครับคุณเข้าไปในเว็บแบบโหเบอร์มีเป็นล้านอ่ะ <coughs> มีเป็นล้านอ่ะ คือแค่เว็บเดียวเนี่ยคือแบบผมว่าไม่คือประมาณ หกแสนหกแสนเบอร์นะคือจิ้มจิ้มดูนะฮะคือแบบ แยกตามประเภทนะครับประเภทแบบเรทเงินอ่ะ คือ ต่ำกว่าเอ่อต่ำกว่าไม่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 เกินพันเงี้ยก็แบบเกือบสองแสนแล้วฮะไอ้ที่แบบไม่เกินสามพันก็คือก็ก็เกือบสองแสนหนึ่งหนึ่งถึงสามพันเนี่ยนะฮะเลนเนี่ยนะก็คือเกือบสองแสนแล้วไอ้ไอ้มากกว่านั้นประมาณห้าพันก็แปดหมื่นไปโหยังไงเกิน คือเกือบล้านนะครับ แล้วเว็บอื่นอีกเท่าไหร่นะฮะอันเนี้ยก็ถามว่าคุณจะคุณจะเลือกยังไง คุณจะ search ยังไง จะคุณจะมานั่งดูเลยสองแสนเนี่ย นะฮะ คือคุณจะเลือกเลขที่ชอบหรืออะไรต่างๆคือแบบโอ้มันมันต้องกลั่นกรองฮะ เราก็เลยก็เลยทำคอร์สนี้ขึ้นมานะครับสำหรับคนที่นี่มาเพราะว่าบางทีผมผมไปเจอเฮ้ยเอาเปลี่ยนเบอร์ใหม่ละซื้อมาอะไรเนี่ยห้าพันผมดูเลขโอ้โห คือเลขที่เขาซื้อมาเนี่ยสามพันผมยังว่าแพงเลยเพราะว่ามัน มันไม่ค่อยดีอ่ะ นะครับมันไม่ค่อยดีคือแบบเสียดายเงินแทนเลยนะเออ คือฉะนั้นแบบผมก็เลยทำคอร์สนี้ขึ้นมาเพื่อที่ว่า เออคุณจะได้เลือกเป็นนะครับก็คือแบบ กระชับกระชับเลยนะเอาแบบเออรวยเป็นยังไงนะครับอ่าเจริญเป็นยังไงนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะแล้วก็ไอ้เลขที่ไม่โอเคนะครับอะไรต่างๆผมเขาบอกไว้นะฮะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะเร็วนะครับผมดูเสร็จปุ๊บคุณเลือกเบอร์ได้ทันทีเลยนะครับคือภายในวันนั้นนะคุณสามารถที่จะเลือกเบอร์ที่แบบดีได้เลยนะครับอันนี้เป็นคอร์สนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ในไอ้คอมเมนต์นะฮะในคอมเมนต์ไปดูกันได้นะครับไปเช็คดูนะครับผมมีคอร์สอยู่